เจเซกน้องเกก็บอกว่าเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์เจเซกเชื่อมอึดทนนานพิสูจน์ได้ที่ร้านฮาร์ดแวร์ทั่วประเทศครับโดยเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปกาแฟวันแฟนกาแฟสำหรับท่านชายการจัดจำหน่ายโดยสามมั่งคั่งเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง กาแฟวันแฟนสูตรเดิมต้องกล่องสีน้ำตาลเท่านั้นหัวเชื้อน้ำมันดีเซลพาวเวอร์เจ็ตครับเติมแล้วเครื่องแรงแซงทันใจ ลดควันดำแถมประหยัดน้ำมันโดยกรมคนหอมทุกคนครับและปั๊มลมพูม่าเร็วแรงทนเครื่องในมีไหลให้บริการตลอดที่ท้ายปั๊มลมพูม่า มาจากเหล็กพญาแรดครับทนจริงของจริงต้องพญาแรดตักเหล็กข้างในเร่งหาพญาแรดบริษัทไทยยูเนียนโฟรเซนโปรดักต์จำกัดผู้ผลิตปลากระป๋องแดงซอสมะเขือเทศตราซีเล็กและเครื่องดื่มโสมอินซัมครับเครื่องดื่มผสมโสมและน้ำผึ้งดื่มง่ายประโยชน์ของดีของทุกคนคุณครับปองประวัติเชิญครับ
เทียนกรุ๊ปนะครับครั้งที่เจ็ดพิกัดน้ำหนักกันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับนาคาแก้วสัมฤทธิ์เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหก ลด หนึ่งจุดหก ปอนด์มีชื่อจริงว่าคมสันแก้วกัลยานะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะครับชกมาทั้งสิ้นเนี่ยเก้าสิบห้าครั้งชนะเจ็ดสิบครั้งแพ้ยี่สิบสี่ครั้งเสมอหนึ่งครั้งครั้งสุดท้ายชนะคะแนนดาวตรังชอนนภัทรลุงนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับมีคุณสำลิด ฉัตรโชติธรรมนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคือคุณศรีเมืองสิงห์สอนเงินนะครับ สิงห์สวนเงินนะครับหรือว่าอนันต์จันติบทางด้านมุมน้ำเงินนะครับณัฐพลแก้วอาวรณ์ เป็นเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด นะครับมีชื่อจริงว่าณัฐพลอาวรณ์ เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบ ปีชกมาทั้งสิ้น หกสิบ ครั้งชนะ ห้าสิบ ครั้งแพ้ แปด ครั้งเสมอ สอง ครั้งครั้งสุดท้ายชนะคะแนนเพชรมงคลเพชรสุภาพันธ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมีคุณสนิทอาวรนะครับเป็นทั้งผู้จัดการและหัวหน้าคณะมีคุณปุ้ยสิทธิชัยนะครับเป็นผู้ฝึกสอนครับเชิญคุณองอาจคุณประสิทธิ์ครับ
ครับก็ก็เชิญศิษย์เก่าวิทยาลัยพละศึกษาอุดรธานีรุ่นที่เจ็ดนะครับร่วมพบปะสังสรรค์กันหน่อยครับวันนี้ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาที่โรงแรมแกรนด์ริเวอร์ไซด์จังหวัดหนองคายครับมีอาจารย์พิสิทธิ์สุวรรณทรัพย์เป็นหัวหน้าในการรวบรวมหรือว่าเชิญชวนบรรดาพละศึกษาอุดรรุ่นเจ็ดนะครับตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปสจโอ๊ตนะครับสัญชัยสุวรพันธ์ก็ช่วยฝากย้ำมาตรงนี้ คู่นี้เป็นไงคุณประสิทธิ์
อย่ากระพริบตานะครับต้องบอกกับแฟนศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ว่าอย่ากระพริบตาครับนาคาแก้วสำริด
ครับ
เตะขาต่อยหมัด
มัดหนักสิ
นี่ถอดแบบอนุวัตเลยครับ
เอาเหรออ่าอยากอยากดู
เนี่ยครับ อ่านาคานั้นเคยมาได้อันดับสี่ มวยรอบยาฆ่าหญ้าตามมาแดงที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อสี่ปีที่ผ่านมา มวยจากหนองคายครับ ฝ่ายน้ำเงินครับณัฐพลเกียรติอาวรณ์ นี่แชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้หมัดๆเลยครับ
เออเออยังยังยังอ้าวหมดยก
เอ็มร้อยห้าสิบ
โมโกะสุดยอดเครื่องมือก่อสร้างครับก่อสร้างครั้งใดคือจึงโมโกะโมโกะสุดยอดอ่างนกกรงหัวจุกตำบลมีสามสูตรนะครับสูตรกระยันริกผสมกล้วยหินน้ำผึ้งป่าสูตรยังเช่นผสมแมลงตัวอ่อนสูตรถ่ายขนเหมาะสำหรับนกกรงหัวจุกที่กำลังถ่ายขนวางจำหน่ายตามร้านนกทั่วประเทศศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เจ็ด หก เก้าคุณสุสุราชคมไปชนต้องราชาบายตัดเพชรเท่านั้นครับช่างกระเบื้องช่างหินอ่อนช่างแกรนิตรู้จักดีจงใจติดต่อคุณป๊อบและคุณสุทัพศูนย์ แปด หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง สาม เจ็ด ฮิโนต้าเครื่องยนต์ปั๊มน้ำดีเซลสูบเสียงเล็กที่สุดในประเทศไทยฮิโนต้าสำหรับเกษตรกรตัวจริงสนใจติดต่อศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด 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 เก้า อาสกาแชมพูและครีมนวดผมอาสกาจากทะเลสาบเดซีประเทศจอร์แดนรถผมร่วงผมบางใช้อาสกาหาซื้อได้ตามร้านขายยาและร้านขายเครื่องบางทั่วไปศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สอง ห้าครับ และบริษัทสามีออโต้พาร์ทเป็นผู้นำด้านดับรถยนต์ทุกชนิดและอุปกรณ์กีฬาเพื่อและอุปกรณ์เพื่อการเกษตรจานไถใบมีดใบดันดินคุณภาพเยี่ยมมากกว่าห้าสิบปียาน้ำมันกวางลุงบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกวิ่งเวียนศีรษะยาน้ำมันกวางลุงหยดเดียวสดชื่นติดตามชมยกต่อไปครับ
ตามต่อครับยกที่สองของคู่ที่สองศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ที่ยี่สิบตุลาคม ฝ่ายแดงนาคาครับต้องบอกว่ายังเป็นยกที่อันตรายของเขาเลยครับ ในขณะที่ณัฐพลเกียรติอาวรณ์ แม่ เนี่ยครับวันนี้ต้องพิสูจน์ตัวเองเลยครับเจอมวยเตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงรุนแรงอย่างนาคาเข้าให้ อ่า บนเวทีใช้กรรมการปรับภัยประเทศครับ นี่อยู่กับศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาตั้งแต่นัดเปิดสนามจนถึงวันนี้ครับ
ประสบการณ์นั้นต้องบอกว่าทาง ฝ่ายแดงนะครับนาคาแก้วสำริดนะดูจะเหนือกว่านิดหน่อย การชกสถิติการชกก็ห่างกันพอสมควร การเจอมวยเพดานมวยโอ้โหอ้าวมีเตะขาก่อนคุณประสิทธิ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหมัดตามเดี๋ยวค่อยดู
เนี่ยครับ อย่าก้มไปรับนะครับถ้าก้มนี่มันเหมือนกับออกอาการได้เห็นนะครับต้องบังครับ ต้องใช้วิธีการยกบังนะครับนาคานั้นเตะขาต่อยหมัดอยู่แล้วเมื่อสักครู่ครับแก้วสำริดไปแล้วหนึ่ง
ถ้า ก็เอามา ตรงนี้ถ้าถ้าชนะวันนี้เข้ารอบทันทีเหมือนกันครับนาคา ในขณะที่ณัฐพลนะถูกตามตัวมานะครับตามตัวมาเสริมมวยรอบนี้ครับโอ้ยต้นขาซ้ายนี่แดงเป็นปื้นเลยทางณัฐพล
ณัฐพลนี่ห้าฟอร์มหลังยังไม่แพ้ใครเหมือนกันครับชนะสี่เสมอหนึ่งโอ้ยโดนอีกแล้วนาคาครับหลังจากชิงแชมป์ราชดำเนินแล้วก็หลังจากนั้นสี่ไฟชนะรวดอาจารย์
โอ้โหสดด้วยกันทั้งคู่ล่ะ โอ้ยอ้าวแตกแล้วทางด้านนาคา หัวคิ้วซ้ายครับ เลือดออกมา แตกตรงจุดอันตรายได้ด้วยคุณประสิทธิ์
เนี่ยครับต้องบอกว่าโดนทีเดียวเลยครับนาคาโอ้สังเวยเลือดเลยครับ สังเวยเลือดเลยครับนาคาไม่ว่าจะแพ้หรือชนะครับวันนี้
ครับ นี่นี่เพิ่งจะยกที่สองเท่านั้นแม่จะส่งผลหรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่ว่าณัฐพลนั้นมีประวัตินะครับคราวที่แล้วบวกกับเพชรทักษิณได้นับแปดก่อนครับ แล้วก็เสมอ โอ้โหดูเดือดเร้าใจครับเดี๋ยวกลับมาตามต่อ
เอาแล้วนะครับทุกสิ้นเดือนจะแจกรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งรางวัลและสิ้นปีแจกรางวัลใหญ่ครับรถกระบะอีซูอีกสองรางวัลรายละเอียดนั้นติดสอบถามที่ตัวแทนจำหน่ายฟลุกเซ็งกรุ๊ปศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ดถึงสามศูนย์นะครับ แล้วก็ยานัดหมอมีครับบรรเทาการบาดเจ็บจมูกปวดศีรษะเพียงหมกโล่งสดชื่นหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับยานัดหมอมีครับฟิล์มกรองแสงสมาร์ทเทคครับฟิล์มลดความร้อนสูงจากอเมริกาสอบถามได้ที่ร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วประเทศศูนย์ สอง สี่ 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 สาม ศูนย์ สี่ สี่สมาร์ทเทคติดสิ
ต่อนะครับยกที่สามของคู่ที่สองฝ่ายแดงนาคาน้ำเงินณัฐพล สามสี่ฟอร์มหลังนี่ต้องบอกว่าสดจากขั้วด้วยครับทั้งคู่เลยครับแตกแล้วครับ พลาดในยกที่ผ่านมาครับพลาดครั้งเดียวโดดๆเลยครับทางด้านของนาคาแตกครับแต่ว่าอุ้ยโดนบวกเลยครับ อ่าเสียวไส้นะครับ ณัฐพลขวาคอล็อกแขนได้แล้ว ว่ากันใหม่อุ้ยเนี่ยครับหมัดขวาของณัฐพล ว่าวงใน ดี ดียัดเข้าไป เด้งดีครับนาคา ได้อย่างเสียอย่างครับได้กันคนละอย่างดีกันคนละแบบนาคาแตกด้วย อ่า โอ้โหดูครับอาจารย์ถอดหัววิ่งหนีเลยครับทางด้านนาคา เพราะว่ามีแผลแตกครับมีแผลแตก
ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะส่งผลนะครับเพราะว่า แม่แล้วก็ยกนี้นี่ณัฐพลแก วิ่งขวาเลยไล่ตะปบเลยนะ หมัดของนาคายังยังไม่สำแดงเดชครับ ยังไม่มีจังหวะนั่นเอง
แตกที่หัวคิ้วด้วยเมื่อสักครู่นี่ประภัยประเทศนะครับกรรมการบนเวทีดูแล้วนะครับว่าอันตรายกับนักมวยหรือเปล่า
แม่แกมาดุเหลือเกินครับ ณัฐพลโอ้ย เอาบ้างแล้วนาคาเอาคืออย่าปล่อยให้ได้ใจเข่าเข่าอีกดอกหนึ่งเอามาไหมลั่นตัว
โอ้ต้องบอกว่าทีใครทีมันเลยนะครับต้นยกกลางยกปลายยกนี่ทีใครทีมันเลยครับ
แล้วปลายยกก็เป็นของใครเอามาดูนี่เพียงแค่ยกที่สามเท่านั้น โอ้โหเลือดออกเยอะคุณประสิทธิ์
ต้องบอกว่าเนี่ยครับศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ ดุจริงๆนะครับโอ้โหดูเดือดร้าวใจจริงๆครับ
ดูว่าตาข้างซ้ายจะมองไม่เห็นนี่ดิเพราะว่าเลือดเข้าตาเยอะคุณประสิทธิ์
ใช่บาดแผลมันจะรบกวนนะครับทำให้นักมวยนี่พะวงได้นะครับแผลตรงนั้นด้วยเป็นแผลใหญ่นะครับ
ครับ อ่าเลือดออกอีกแล้วยิ่งกอดรัดฟัดเหวี่ยงมันก็ยิ่งไปโดนแผลที่แตกเลือดก็ยิ่งทะลักออกมาครับ นักกีฬานักมวยนี่ ช่วงนี้ชีพจรเต้นแรงเลือดก็ต้องไหลแรงครับหมดยกที่สองนะครับ
ยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญครับซองสีแดงผงสีแดงแผ่นสีแดงยาสมุนไพรเกรงกระโคบำรุงร่างกายของอาจารย์ทัศพรตาทิพย์ติดต่อศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก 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 สิบสามเหรียญพระรามเก้าและเลียบทางด่วนรามอินทราพร้อมบางนาครับบริหารงานโดยคุณน้ำตาลยตินวกุล ประธานชมรมรักบ้านเกิดจัดงานวันปิยมหาราชครับเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพร้อมชมการชกมวยต้านภัยยาเสพติดณสนามกีฬาชุมชนวัดส้มเกลี้ยงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับวันอังคาร ยี่สิบสาม ตุลาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดได้ที่คุณธนพัฒน์น่วมแหวว ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หก สี่ หก หก สี่ ครับ
มาครับยกนี้เป็นยกที่สี่นะครับเมื่อกี้นี้ยกที่สามยกสี่ฝ่ายแดงก็คือนาคาแก้วสำริดน้ำเงินณัฐพลเกียรติอาวรณ์เป็นมวยรอบกรุ๊ปเซียนกรุ๊ปครับโอ้โหอ้าวเป็นยังไงใครดีใครอยู่แล้ว โอ้โหเตะขาณัฐพลยืนซึมนะคุณประสิทธิ์
ยังได้ลุ้นอยู่นะครับต้องบอกว่าเจอกับนาคานี่ ได้ลุ้นกันห้ายกนะครับถึงฎีกาแน่นอนครับเนี่ยครับ โอ้โหณัฐพลออกมาถอยครับถอยแล้วโดนเลยครับ ถอยแล้วโดนเลยครับ นาคา
แต่ว่าตาซ้ายของ นาคานั้นปิดไปแล้วครับท่านผู้ชม แม่ เอาละครับไม่กลัว แลกกันนะโอ้โห
เนี่ยครับ ถึงแม้ว่าจะผ่านสามยกมาแล้วนะครับแต่ว่า ก็ยังได้ลุ้นอยู่ครับอยู่ที่ณัฐพลแหละครับว่าจะต่อยยังไงครับ ถ้าถอยนี่โดนแน่นอนครับแต่ว่าถ้าเดินนี่มีโอกาสนะครับ
ดูเหมือนว่าตาของนาคาแก้วสำริด ใช้ได้ข้างเดียวแล้วคุณประสิทธิ์โอ้โหตาซ้ายนี่บวมปิดเลยที อ่ะ กรรมการป้าภัยก็ให้แพทย์สนามดูอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยครับจากโรงพยาบาลศรีวิชัยนะครับอาจารย์
เป็นยังไงครับ ครับครับก็ดูว่า บอกให้อยู่เฉยๆอย่าเพิ่งเต้น ถามมองเห็นเปล่าอ้าวนะไม่เป็นไรยังเห็นยังใช้ได้อยู่ไม่เป็นอันตราย อาสู้ต่อ
ล็อกไว้เลย
แม่แม่ตอนกำลังตอน หมอดูดีก็ลุ้นใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะกองเชียร์
อ่า นาคาได้หายใจอีกเฮือกหนึ่ง จะมีจังหวะไหม มาขอล็อกแขนเนี่ยครับวงในดูเหมือนว่าจะ ไม่ค่อยดิ้นนักเท่าไหร่ครับนาคาแต่ว่าวงนอกได้ลุ้นตลอดนะครับ
พะวงพะวักพะวงพอสมควร ในขณะที่ณัฐพลณัฐพลก็มา เพลาๆไปหน่อย ก็เอามาใครตีได้ได้ไม่ได้กรรมการแยกไป เลือดกบตาซ้ายเลยครับคุณประสิทธิ์
โอ้ดูเหมือนว่าเยอะเลยนะครับตรงคิ้วซ้ายครับตรงปากอ้าวอ้าวเนี่ยครับ ว่าอย่าหยุดนะครับหยุดแล้วก็โดนแล้วครับ นาคามาเป็นละลอกครับ
พอดูใกล้ๆแล้วเนี่ยที่เปลือกตาซ้ายนะครับ อ้าวกรรมการ หยุดอีกครั้งหนึ่งแล้วครับเพราะว่าอยู่ในจุดที่ แผลอาจจะยาวนะครับ
เนี่ยครับกล้องพยายามจับโอ้โหบิดหน้าหนีเลยครับนาคาไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวครับเดี๋ยวกลับมาตามนะครับอาจารย์ว่ากี่เข็มนะครับ
ครับก็ต้องดูกันว่าเป็นอย่างไรอันนี้เห็นนะครับอยู่ในจุด